สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราก็จะมาปล่อยสกุชชี่ทั้งหมดนะคะ คือไม่ทั้งหมดนะคะ บางชิ้นนะ อันนี้เป็นไอติมนะคะจำนี้บ่ะอันนี้ไม่ปล่อยนะคะ ใครอยากได้ก็บอกนะคะ แล้วก็จะให้อาจจะไม่มีคนเอาเลยก็ได้ สี่อันนี้นะคะ ราคาห้าบาทนะคะ เดี๋ยวมาดูเช็คเนื้อ ตำหนิอันนี้นะคะ ดูตำหนิอันนี้ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ อันนี้ก็มีบานเลยนะคะ ก็อันนี้ อันนี้ไม่ตำหนิ แค่ตรงนี้ละมั้ง ก็ตรงนี้ นี่นะคะ พวกกองนี้ราคาห้าบาท ต่อไปเป็นหนอนนะคะ มีตำหนินะคะ ตรงนี้ ราคาห้าบาทนะ ก็ใครซื้อเยอะก็จะแถมไปอันนี้ หรือถ้าไม่อยากได้ก็บอกได้นะคะ นี่สโลนะ อันนี้เป็นเห็ดนะคะ มีตำหนินะคะตำหนิ มีตำหนินะคะ มีตำหนิ ตำหนิเยอะนะ เห็ด อันนี้มันขาดครึ่งนะคะ แต่เราปล่อยแพงมาก เอ่อเวลาเราปล่อยใช่ไหมคะ อันนี้ต้องจ่ายสดกันทุกคนนะ เห็ดนี่จะมีเยอะมาก เออมันมีตำหนิอย่างเงี้ย นี่นะคะ เป็นแท็กนะคะ เป็นแท็ก เป็นบอลเชียนสีชมพูนะคะ แล้วก็ มาหลุดออกมา แต่ก็ต่อเข้าไปได้นะคะ มันหลุดมาตั้งนานแล้วนะคะ แต่ก็ต่อไปได้นะคะ เออมีตำหนิตรงนี้ด้วย สองคู่นี้ราคาห้าสิบนะคะ ห้าสิบบาท ต่อไปนะคะเป็น ฮาเก่านะคะ น้ำหนีนะคะ ห้าบาท ต่อไปเป็นปังแผ่นนะคะ ปังแผ่นกุฏิธรรมะ ก็ราคาห้าบาทนะคะ นิ่มสโลนะ สองอันนี้นะคะ ราคา สองต้องซื้อคู่เท่านั้นนะคะ ต้องซื้อคู่นะคะ อันนี้ สองอันนี้ราคายี่สิบนะคะ ต้องซื้อคู่เท่านั้นนะ เดี๋ยวดูตำหนิอันนี้นะคะ ตำหนิก็เยอะนะคะ ตำหนิก็เยอะเหมือนกัน
เออลืมแช่แช่ข้าววางไว้บนโต๊ะ
นี่นะคะสโล อันนี้จะสโลกว่านะคะ แต่ต้องซื้อคู่นะคะ
กินใส่กับข้าว
สวยมากนะคะ ต้องซื้อสองคู่นะคะ เดี๋ยวจะเอาเอาถุงไปให้ใส่ถุงไปให้นะคะ ก็จะเป็นถุง ถ้าซื้อสองคู่นั่นแหละ ต้องซื้อสองคู่นะคะ นี่ค่ะ สองคู่นี้ราคายี่สิบ ต่อไปเป็นกุฏิธรรมะนะคะ ตำหนิ ตำหนินะคะ ตำหนิ ตำหนิ เยอะมาก เออ อันนี้ราคาห้าบาท อันนี้นะคะ ตำหนิก็เยอะนะคะ อันนี้ก็ราคาห้าบาทเหมือนกันนะ แพงนิดนึง เป็นพีนะคะ ดูเหมือนเน่ามาก อ่า พีอันนี้นะคะ ตำหนิก็ ก็ ไม่มีมั้ง ตัวนี้ก็จะโป่งมานะคะ เป็นแบบนี้ เอาไม่เป็น โอเคนะคะ อันนี้ราคาสี่สิบค่ะ อันนี้เป็นจัมโบ้โดนอะไรกัดก็ อันนี้นะคะ จะบอกว่าอันนี้นะคะ ขายรวมกับพวกนี้นะคะ ชุดละห้าบาท อันนี้ชุดละห้าบาทนะ ต่อไปนะคะ จะเป็นอันนี้นะคะ มีแท็กนะคะ มีแท็ก บาลเชนก็มีนะคะ นิ่มมากเลยชอบมาก อันนี้ตำหนิไม่ค่อยมีนะคะ อันนี้นะคะ อันนี้ขายสี่สิบนะคะ อันนี้ราคาสิบ สิบบาท ตำหนิไม่ค่อยมีนะคะ อันนี้ลดได้นะคะ ต่อไปเป็นอันนี้นะคะ เหมือนของเทนะคะ ดูลายเส้น สองพันเก้า อันนี้เป็นสองพันสิบสี่นะคะ เห็น ก็มีตำหนินะคะ ตำหนิ ตำหนิก็ประมาณนี้นะคะ ตำหนินะ ตำหนิ ตำหนิ ตำหนิเยอะ แต่ซื้อมาแพงนะคะ เพราะเขาขายราคา ตรงนี้ไม่มีนะ อันนี้ขายราคาห้าสิบบาทนะคะ ถูกมาก ต่อไปเป็นอันนี้นะคะ จะบอกว่ามันเหมือนลายเส้นตรงข้างหลังนี้ มันมีเหมือนลายเส้น นะคะ อันนี้ตำหนิไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะ อันนี้ราคาห้าบาท อันนี้เป็นในสดนะคะ ปังในสดดูตำหนิ ดูตำหนิ ดูตำหนิ ตำหนิเยอะนะคะ ปังในสดดู ตำหนิเยอะมาก ปังเนยสด คือแบบเล่นบ่อยด้วยนะคะ ก็ตำหนิเยอะ ปังเนยสดนี่ราคาห้าบาท ปลาไทยากิห่างขาด สโลนะคะ ก็ตัวดำนะคะ อันนี้ราคาห้าบาท นี่อันนี้ตำหนิมันมีนะคะ <laughs> แล้วก็มีตรงไหนวะ ตรงนี้นะคะนิดนึงนะคะ ก็ไม่ค่อยมีนะคะ เป็น อันนี้เป็นราซอนนะคะ อันนี้ราคาห้าบาท ก็สำหรับคนที่เอออยากได้อันนี้นะคะ แบบฟรีนะคะ ให้ฟรีนะคะ คงจะไม่มีคนอยากได้ ไม่เอาอะค่ะ ก็ใครซื้อเยอะก็แถมไปอันนี้นะคะ แต่ถ้าบอกไม่อยาก ถ้าแบบ ไม่ไม่เอาของแถมก็บอกได้นะคะ ก็สำหรับวันนี้ขอไปก่อนครับ ก็อย่าลืมมาซื้อกันนะคะ ส่วน ไอ ดี ก็เดี๋ยวจะให้ไว้นะคะ หน้าคลิปหรือใต้ล่างคลิปนะคะ